ไม้หลังเต้าได้เขาไปเห็น
ก็เอามาไว้เฮ็ดเพียงไม้อันนี้นะ
อันนี้นะมาเห็ดโม่ดิ
ติ
เห็ดโม่ตีพากระจาดดิ กูนักเองเนี่ยเขาจะว่า
นักได้บ่ได้เบาๆได้
ไปย่อจนสิบ่ขึ้นเลยใหม่เป็นตับ
ไม่ร้อยเนาะเขาเอิ้นว่าเนาะ
เรือนี่ไม่ไปชมได้บ่าวเลย
แม่นนี่
เดี๋ยวค่อยล่ม
จะเม็ดพี่น้องเพราะว่ายืนออกสังกะสีนี่6 เมตรเนี่ย คือบ่เอาไปให้มันใกล้กัน
เดี๋ยวมันเกาะ
อ่ะลุง เดี๋ยวเบิ่ง
สิได้เอาหมกโมให้มาเมื่อกินนะแม่ใหญ่ไปเอาหมกโมมานะเพิ่น
จากหน่วยนี่นี่เอาให้ค่อยนี่ไว้กี่โลด
บ่แล้วเพิ่นไปเอามาแบบว่า เพิ่นขายมากใหญ่มันเลยมาปิดมา
คือจัก
สุขสบายดีพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน หมดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เบาลิก็ ซื้อผากระจาดพี่น้องเนาะแล้วก็ อันไม้พี่น้องเนาะมาปาไว้ก่อนพี่น้องเนาะ ก็เป็นเงินทาง แม่นิดกับพ่อวงพี่น้องเนาะ เงิน1,000พี่น้องเนาะเงิน1,000เหรียญ ที่มา เฮ็ดเรือนหลังนี้ถ้าสมมุติว่ามันเหลือ สิซื้อข้าวมาปะไว้ให้เราหรือว่าเอาให้เราไว้อัน ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ว่า เฮาก็บ่ทันฮู้ว่าสิเหลือหรือบ่เพราะว่าเฮาสิใช้อลูซิ่งหั้นนะมุงทีแรกเบาลิว่าสิเอาสังกะสีธรรมดา แต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาอย่าแหละพี่น้องมันบ่แน่นสังกะสีธรรมดามันอยากหัวไว้ เนาะ มามื้อนี้ก็มากับชาวนามาเลยพี่น้องมื้อนี้เฮาแก่มาบักหลาย ไม่เอาเบิ่ง
จนเต็ม
โอ้ยสบายดีอันอ้ายนี่ก่อน สบายดีอ้าย เฮ้ยอันปิ้งไก่จันซื้อมาฝากแล้ว
อยู่ในรถ
เอามาไป
ตัวเองว่าให้หมอไหวเนาะ นี่เครื่องของเต็มรถเลย แกมาไว้ให้เพิ่นเตรียมเอาของเอาเครื่องมาไว้แล้วเขาจังมามุ่งมันจัง ง่ายนี่ซื้อแนวมาฝากเพิ่น ปิ้งไก่ เนี่ยแต่มีห่มค้ามเนาะห่มเขามากวง
โด
นี่เด้ปิ้งไก่พี่น้องเนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆบาท
ปิ้งไก่
โด
ขาไก่ดิ เอ้า
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อบาทนะ
ระวังนี่นี่มันสุกตาจะได้ เออ ไว้ชูลูกกิน
โดยโดย
ยามแรงเดี๋ยวค่อยไปคนเครื่องลงก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
คนเครื่องลงก่อนแล้วค่อยจะมาคุยนํ
โดย
ก็คือแจ้งเจ้าไว้เลยว่า ค่อยสิมาซ่อมเพื่อนให้เจ้า
โดยโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆบาทเลย
โดย ผู้ใหญ่ใจดีกับผู้เพิ่น ใส่มาน้อยออกก่อน ผู้เพิ่นซื้อรถถีบซื้อข้าวให้เจ้ามื้อนั่นล่ะ
โอ้ยขอบขอบคุณเด้อ
ชื่อเพิ่นนะ แม่นิดกับพ่อวงเพิ่นฝากเงินมาให้เบาลี่นี่ ประมาณ30,000ปลายพี่น้องเนาะ
โดย
33,000เพราะว่า1,000เด้พี่น้องเนาะ1,000 1,000เหรียญ
โดย
เอา33,000แล้วก็มาแลกซื้อนั่นอันนี้นี่แหละซื้อแลกซื้อนั่นแล้วก็สิไปสั่งสังกะสีสิใส่เป็นอลูซิ่ง
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่นิดกับพ่อวงให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงบ่าวให้สุขภาพเข้มแข็งในปี2025นี่
ตัวมันงาม ด้วยเอาแบบว่าถ้ามันเหลือก็ถ้ามันเหลือจากเฮ็ดเฮือน
โดย
ก็พอได้ให้เจ้าไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน แต่ว่าถ้ามันบ่เหลือแล้วก็บ่เหลือ
โอ้ยสาธุบ่าวเอ้ยจงบ่ได้พบน้ำฝนเลย
โดยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
เฮ้ยที่แรกนะเว้ากันกับแม่นิดพอแม่นิดว่าสิเอาอันสังกะสีธรรมดาสังกะสีเหลื่อมเด้สังกะสีคอกแบ้เจ้านะ
โดยโดยโดย
ว่าสิเอาแบบนั้น แต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาล่ะเศร้าแล้วเอาของแท้เจ้าโลด
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆบ่าว
เอาของแท้เจ้าโลด
ขอบคุณพ่อใหญ่วงกับแม่ใหญ่นิดเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้มีโชคมีลาภให้สุขภาพแข็งแรงในปี2025แล้วอย่างไรเพิ่นให้
ทางอาจารย์นะ40แผ่นว่าได้ข่อยซื้อมา
โดยโดยโดย
ข่อยย่านมันบ่พอ
โดย
มันน้อยกว่าตะกี้
โดย
ทางอาจารย์มันน้อยกว่าตะกี้
โดย
แม้ใช่รถฮุนไดก็จนวิทย์พี่น้องจนพอดีลงรถฮุนได
โอ้ยมันน้อยเห็นบ่
เออมันน้อย
จะมามอบให้ค่อยซื้อ
ยังน้อยเนาะ
โดย
ขยาน้อยก็ซื้อหลายเอาพี่น้องเอ้ยเนาะให้ที่แรกว่าที่ตัวใดเพจังเปลี่ยนออกปากกระจาดแต่ว่าแมนิดเพิ่นว่าเปลี่ยนออกเบิดที่เดียวเลย
โดยโดย
ย่านมันดอกเวลามันดอกนะมันสิดอกบ่พร้อมกันบัดนี้จังหน่อยมันตัวหนึ่งดอกตัวหนึ่งยังตัวหนึ่งดอกตัวหนึ่งยังหั่นตัดปัญหาแล้วก็เลย เปลี่ยนออกไปเลย
โดย
เนาะ
โดย
แต่นั่งท่าค่อยอยู่นี่เด้อ
โดยโดย
นั่งท่าค่อยอยู่นี่ละเดี๋ยวค่อยสิไปเอาอันนี้ลงก่อน
ลงไว้บ่พอดีเอา
เอา
สบายดี
จะได้มีประโยชน์แล้วเอามานำบ่
แมนมาค้นใหม่
ไปไปไปเอาไปค้นไว้เดี๋ยวเอาลงไปไว้จำๆเด้อใช่แล้วเอาไว้บองหัว
มาค้น น่ะสบายไม่มีพากระจัด
เออไม่ละเอาบองไปวันนั้นได้บ่แก้เชือก
เอ้ยโอ้ยมาจับกับบาทกันสาม
เฮ็ดเตียงขายบ่นี่
เพิ่นเฮ็ด
ไว้นั่งเนาะ
โดยของพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ด
เออแก้เป็นบ่ผูกไว้เนาะผ้ากระจาดลายแห้งไม่มีแต่โตกระคักเนาะ ไม้มีแต่แนวซื่อๆ เลยได้ไม้ ว่าเฮาซื้อในโฮงเลื่อยเด้พี่น้อง เฮาซื้อในโฮงเลื่อยล่ะ อยู่เฮือนตู้แพทย์นะ เฮาซื้อในโฮงเลื่อย แต่นี่นะเฮาซื้อในห้านนะ ที่ว่าเขาคัดมาแล้วนะ อันนี้นี่ ถ้าไม้เขาเสียภาษีเขานั่นแล้ว เขาสิแต้มไว้
เสียภาษีเพิ่นแต้มติ
เออ เขาสิแต้มไว้ บางอันก็แต้มสีแดงไว้
แต้มเฮ็ดหยัง สัญลักษณ์เลย
เออ สัญลักษณ์ว่ามันเป็นไม้พาณิชย์
หมายถึงกฎหมายแล้วบ่
แม่น
ให้ข้อยเอาลงติ
แม่น ให้ขึ้นไปย่อมาเจ้าน่ะ เออ เออ เจ้าเห็นแฮงเด้อ อันนี้ข่อยสิตกเด้อ
โอ้ หนักเติบได้อันนี้ครับเอ้ย
อย่าไปหิ้วอันนั้น ย่อไหม เออ คอยเด้อ มันข่อยสิให้กองข่อย หนักเนี่ย
หนักเติบได้
เออ มันไม้ของแท้เด้ ไม้หลังเต้าได้ เขาไปเฮ็ด
เอามาไว้เฮ็ดหยังไม้อันนี้นะ
อันนี้นะ มาเฮ็ดโม่เด้
ติ
เฮ็ดโม่ตีทางกระจาด อู้ หนักอีกเลย เขาจะว่า
หนักได้บ่ได้ เบาๆ ได้
ไปย่อจนสิบ่ขึ้นเลย ไม้เป็นตับอยู่
อึ๊บ สอง สี่ ห้า 10 ผู้ใด 10 อันผู้ใด
นะ
เออ ถอยเด้อ มันหนัก เมื่อยเติบและสามคนหมดตรงนี้นะเนาะ ไม้อันนี้ก็ 20 อันพุ้น ฝากระจาดอีก 30-40
ฝากระจาดแล้วแต่ โอ้ย บ่เป็นหยัง ข่อยให้สาวน้ำเพิ่นเฮ็ด เพิ่นอยากมา มากินเผลอ แล้วก็มาเลย เพื่อจะได้มานำเทื่อนึง
เออ
ลงมาอยู่ล่างแล้วบัดนี้เจ้า ลงมา
ให้เขาสานก็เป็นนะ พากระจาน
บ่เป็น
เป็น เอามาเหี่ยมาทุบทุบทุบแล้วก็สาน
โอ้ จะไปสานเป็น
เป็นฮะ แล้ว
ดึง หรือว่าตั้งกล้องไว้เนาะ ตั้งกล้องไว้ละหามเอาซื้อละสองเนาะ เฮ้ย นี่ มันบ่ล้มตั้งได้อยู่ดอกกล้อง มันบ่เฮีย เออแก้วมะ เอาเสื้อสองเลย มันก็เราว่าแล้วมันคนละขอดนี่มันละเส้นสองเส้นนี่แหละ งามเด็ดเอาไหมเนาะ
สื่อคักแล้วของหมายคือขัดออกมาแต่เขาห้องอ่ะนะเฮ้ย
สมราคา100,000เนาะ ไม่กระสมราคา100,000เลย
โดย
ข่อยซื้อในห้องเรือนนี่มีแต่ตัวละ60,000แต่เขาเอามาเข้าห้านแล้วนี่มันเพราะว่าเขา คัดเอาตัวมันชื่อเนาะ
ไม่ลอย
ไม่ร้อยเนาะเขาเอิ้นว่าเนาะ
โดย วงเรือนี่ไม่ไปชมได้บ่าวเลย
แม่นนี่
เดี๋ยวค่อยล่ม
<laughs> ไม่ย่างบ่จ๊ะ
ถอยตามถอยเฮ้ย
เอ้าคนละทางเอ้ย ที่ลงยัง จับกล้องมาตั้งอยู่ ไม่ก็จะไปตั้งวางใหม่ ดึงมา ไปที่อะไรเถียงนาเนาะ ไม่เธอลุงแพทย์ลุงต่างนี้
หนึ่งสอง
เจ้าถิ่นเขาจับในเด้อตัวยางเด้ เดี๋ยวมาดู โค้งเลื่อยนะ เอาจำๆเด้อ นี่ไปอ่านให้ ผู้หลายใช่เนาะ หากว่าคิดดูดิ โอ้ย คนจนเมื่อยเลย เมื่อยเด้เนาะ ไปหยุดกล้องไว้ก่อนเด้อ มันเป็นได้นี่ พันนาทีอยู่ได้นี่ ขออนุญาตหยุดกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้อง นี่เราพี่น้องเร็วแล้ว ไม่ ซาวโต แล้วก็ตัวนี้นะ 4 มัดนะมาไว้แน่พากระจาดนี่พี่น้องนะ แต่ว่าเพิ่นเก็บไม้นั่นนี่แน่บ่เลย เอาไม้ก็งามมาแนบให้เพิ่น เปลี่ยนออกเบิดเลยเด้เพิ่นบอกให้เบาลีเปลี่ยนออกเบิดเลย เลยจะเปลี่ยนออกเบิดเลย เนาะ นี่คันไดเพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วตัวนี้ คันไดเราเฮาน่าจะบ่ได้เฮ็ดดอกเราลืมขึ้นไปใดก็ให้เราขึ้นไปนะ โอ้เก่งแท้เนาะ แกก็ไปจำๆเออพอ โอเค ไปซ่อนกันเด้อ
ฮะ
ไปซ่อนกันไว้ ว้าที่เด้อ
จ้างคอยเท่าไรนี่ค่ะเขามาซอยนะ
วันที่เท่าไหร่มื้อนี่
ที่13
มื้อ14 กุมภาบ่ เจ้าดึงคือออกหลายๆไปเดียวแล้วนะ
เวลาเรียกกันมันสื่อกันกว่าอ้าว เห็นว่ามาเป็นคนงานก็หายพอ
40 แผ่นพี่น้อง
เขาตีจะได้ถึงมาหา
เออเก่ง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  เก่งอลีสาวน้ำนี่ บ่เจ้าบ่ได้มีโทรศัพท์บ่
บ่มีบ่าวมีแต่แม่ใหญ่หั่นแหละ
จะมีเบอร์แล้วบ่
บ่มีเลย
<laughs> ไปว่าจิ
เขาอยู่มื้ออื่นเขาก็สิอยู่แม่ใหญ่อยู่หมดมื้ออื่น
มันว่าเคยเบิ่งว่ามื้อใดค่อยสิมานะ
โดยโดย
ค่อยสิไปสั่งสังกะสีเขาลางเทื่อรถค่อยแก่มาบ่ฮอดบ่ได้ รถนี่สิแก่ได้มันจะเมตรพี่น้องเพราะว่ายื่นออกสังกะสีนี่6 เมตรนี่ คือบ่เอาไปให้มันใกล้กัน
เดี๋ยวมันเกาะ
อ่ะลง เดี๋ยวค่อยเอาลงซอยเจ้ากันเนาะจุดกล้องไว้กันเนาะ
อยู่ว่าลงซอยเขาลงผู้เดียวกันเขาละเหงาแล้วเบิด
<laughs> ฮ้อน
โอเค
แล้วแหละพี่น้อง40 แผ่น
จนเหือแตกเหือแตนเนาะ คอยจน
40 แล้วก็ไม้ซาวโตตัวนั้นก็ไม้4 มัด4 มัดก็40เนาะ
40 อันติ
อ่ะ เพื่อ
สองคนเนาะ
แม่นที่มันแทกอะไรมันละเอียดก่อนมันนี่เนาะ
น่ะเพิ่นมานั่งคอย อัน พี่น้องเพิ่น
เอานะเบา
แขกเพิ่นมาเบิ่งเนาะ
เบานี่เพิ่นจะไปนั่นแหละเขาว่าจะไปค่อยว่า
ไปใช่
ค่อยว่าชลา
เบิ้งในโทรศัพท์เห็นเลยแหละ
เขาว่าชลานเขาปล่อยของ
เขาลง
ไปดีก็ดี
ชลาปานนี้
บ่ดีก็เชียงชีวิตได้บ่าวเอ้ย
หนูยางนี่
เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดชลาจาละปื้อเพิ่นเด้คือค่อยเว้าหั่น
ยอมไปหาแล้ว
ไปยา
ไป
คนหลายคน
ได้จังอันละ
คนตะกี้
คู่กันด้วย
คนผู้มือนี่คนเขาย่างหลาย
น่ะเฮือนสามบานซองแล้วก็ได้ ตัวนี้จะเราไปเอาผ้ากระจาดมาสิได้มาตีใส่เข็นขวดอ่ะ เรา แม่นเพิ่นมานั่งเบิงชาวบ้านเพิ่นมานั่งเบิงเฮาคนฟ้ากระจาดเนาะ เพิ่นก็บ่ซอยจักดีได้
บ่แม่นได้เพิ่นบ่คนเฒ่าเพิ่นผู้เฒ่า เนาะ
<laughs> เพิ่นมานั่งคอยเบิ่งนะว่า เลี้ยงเอ็มร้อยในกูว่าติ
แม่ผู้เฒ่าเด้ ด้วย แพทย์อาหารก็กินบ่ได้นี่ โอ้แล้วบอก
น่ะเลี้ยงเอ็มร้อยเพิ่นผู้ละขวด
เราเป็น
เลี้ยงเอ็มร้อยผู้ละขวด
ขอบใจหลายๆให้ร่ำให้รวยหาเงินหาค
ใจละลาย
ทานไปแล้วกลับคนเก่าทานมาเจ้าอะไรเข้ามาแรงบนหวาน
กลับคืนหลายกว่าเก่า
อะไรแล้วจุดเจอกวนมันเอาหยัดจะส่งมันกัน
ทำบุญก็คือว่า
นี่ของ
ทำบุญก็ทำแบบนี้เห็นดี
นี่ครับคนนี้อาจจะปรับ
นี่ถามพ่อใหญ่นี่ก็ได้ ลาเราอยู่บ่แกวงใช่กวด
เราบ่แม่นแม่ค้าเลยพ่อค้าเลย พ่อค้ากับแม่ค้าบ่คือกันเลย กินเด้อพี่น้องเด้อ
บาดได้อย่าบาดผู้เฒ่าเด้
เร็ว
เจ้านะ
ผู้เฒ่า
กินกินกิน
กินโลด
ปันกันกินได้ไหม เอาไทยแต่หมูเนาะเจ้าของมันบ่กิน
ให้เฮงเลยร่ำรวยเลย
เพ่งเลขให้รวยเพ่งหัวให้ได้ มีใครจะเจ้าอะไรเข้า
โอ้ยมันยังจะ
เฮ้ยได้เช็คเด็กน้อยอยู่เพื่อนเรานะคือมีแต่ก็ เจลูกจ้ะนะ
นี่เขา มาเลย วงไก่
แสนหนึ่ง
ใจ
แสนหนึ่งกับนั้น
มากินได้ไหมขนมน้ำเพิ่นนี่จะบ่กินขนมบ่
เขาวงไก่มา
ซื้อขนมให้ผู้เฒ่าพร้อม
ซื้อขนมให้ผู้เฒ่า
ซื้อเอ็มร้อยเลี้ยงผู้เฒ่าเพิ่นพร้อม
ยังไม่ได้ยังหมดเลย
แม่ใหญ่มาแต่ทำงานก็เมื่อย
ทำงานเก็บงานเมื่อยค่ะลูกเอ้ย
มาเอาขนมน้ำเพิ่นไหม
ได้เด้พี่ใหญ่เด้
หานขายของหานขายได้น้อยในหมู่บ้านเพิ่นขายเครื่อง
เงินน้ำไผ่บ่เงินน้ำไผ่เนาะ
บอกแตนมาพี่บอก
แม่ใหญ่ไปกุนมันจนจะตาย
โอ้ มันก็มีมาบุญพอดีแล้วเนาะ
ฮะ มาก็ได้กระดาษไปได้ผักนี่จะไปกินมันชันมาอยู่เพื่อน
ผู้เพิ่นมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจได้
กินมานั่นนะ
แพทย์ทหารยังมาให้กำลังใจ
ไม่
ประมาณ
ค่อยมักคนแบบนี้อยู่แล้ว
ไว้
อ๋อ ก็ให้กำลังใจที่สุดเลยแบบ
ใจใจเอาเลย มีใจหนึ่งเอาไปนี่
อ๋อ ให้เฮ็ดได้ก็คอยให้กำลังใจเบิด
สามอันสิบนี่ได้ไหม
เอา
เออให้มี
สามอันสิบ
ให้บอก
ให้ลูกจะกินลูกกิน
ที่ว่าเฮ็ดชมศักดิ์
เป็นอะไรบ้างนี่
แซ่บซิบลูก อันนั้นก็แปดอันนั้น
ได้แล้วพ่อเฒ่านี่
พอเท่านี่ไม่ได้คันกินขนมสิ กินน้ำส้มพอเท่านี่กินไม่ได้ลูกเอ้ย
แน่นะกินจะปันเชิญเลยนี่ได้กินอะไรแล้วนี่
กินน้ำส้มนี่
เรากินแล้วบ่
อันนี้นี่
เออเรากินแล้วพอ
สปอนเซอร์นี่พอแล้ว
กินลายเลยได้รวมได้เท่าไหร่บ่นี่
แสนสิบลูกแสนหนึ่ง10,000
ห่อนนะ
ยังอยู่ได้นี่คือยังอันหนึ่ง
เด้อ
เราไล่เงินมา
ความข่อย10,000 เห็นน้องเนาะแล้วจะไปคุยกับตู้ดอนตู้ดอนได้กินแล้วตู้ดอน
ได้แล้วได้แล้ว
เออเราบ่ตู้ดอนบ่ได้กินบ่ได้เลยต้องให้ตู้ดอนได้กินได้มื้อนี้
ได้ได้ได้
เออขอบใจเด้อ
โอ้ยเฮงนะลูกเด้อหาเงินหา
โอ้ย
สาธุสาธุ
ทองอะไร
จงไว้ไหนน่ะ
ใจ
อ้าวผู้เจ้าได้ฉัน
เฮ้ยถอยเนาะโอ้ย
เออ
ขอบใจขอบใจ
นี่ผู้เจ้าก็จะกินเนื้อนี่นะ
แล้วใช้แตะมูกินตัวเองบ่ได้กินเนาะ
ย่านเหลือย่านเหลือ
กินเลยต้อยไม่ได้กิน
เขาจงให้ผู้เจ้าได้ชนนั้นได้
นั่งจะเมื่อยกันบัด นั่งน้ำเลยเด้อตู้ดอน
โดย ตามสบายเปล่า
บักลุยบ่นี่
โดย
อ่า
จึงว่าเอา
ตั้งใกล้ๆ
อามาเมื่อวานนี่ตัวหนึ่งลุดขานี่เสียช้ำ
มันยังหรอ
หมาแม่จะ อีการนี่มันเฒ่าแล้ว
เอาแม่เชีย
โอ้เจ้าอย่าเลี้ยงร้ายหมาแม่
บ่แม่น
เท่าแก่ในบ้านนั่นนี่เนาะเท่าแก่โอ
โดย นี่
เออ
พ่อ้ใหญ่นี่แหละแม่นหมดแล้วนี่
นี่ศิลวัตรตัวนี้
เท่าแก่แนวโฮม
โดย
ไม่ดอก
ไอ้อดีตนายบ้าน
เลยเท่าแก่แนวโฮมเพิ่นมาคอยได้นี่
ที่เป็นพ่อบ้าน
เพิ่นดีใจได้มาช่วยประชาชนบ้านเพิ่นนี่
โอ้ยก็ดีใจแล้วบ่าว
เนาะ
ใจแล้ว
ไอ้บ่
โดย
ถูก
ดีใจดอก
เพิ่นก็มาชมเชยแล้วบ่าวฉันก็
คอยช่วยยังก็ดีใจเบิด
เพิ่นคิดน้ำคอยอยู่ฝนตกบ่มีหมองอยู่หมองเช้าบ่าวเอ้ย
คันมีคนเห็นทาง ทางนี่แห้ง
ฮ้อนแฮง
คอย
โดยโดยโดย
ตูดอนเลย ถ้าเมื่อจังหน่อย
เห็นทางอัน
ก่อน
โดย
ค่อยกินเรียบร้อยก็จังหน่อยหน่อยสิพาให้เจ้าพาขึ้นเด้อค่อยขึ้น
สวัสดิ์เวียงจันทน์ปากเช
ขึ้นเลยบ่าวเอ้ย
ไปเบิ่ง
สิได้เอาหมกโมให้มาเมื่อกินนะแม่ใหญ่ไปเอาหมกโมมานะเพิ่น
จากหน่วยนี่เอาให้ค่อยนี่ไว้กี่โลด
บ่แล้วเพิ่นไปเอามาแบบว่า เพิ่นขายมากใหญ่มันแล้วมักปิดมักปลายแล้วให้เพิ่นไปเอามาแจกเอื้อยแจกน้อง
เอ้ยบ่เอ้ยยังไปกินเนาะ
โดยโดยโดย
ใช่เราไว้ให้ค่อยกินบัดมือค่อยมามุงเฮือนพุ่น
โดยโดย
กินหลายมื้อเติมอยู่ได้นี่นะ
โดย
ค่อยสิเอาสร้างมาแต่บ้าน
โดย
สร้างกับอ้ายน้องค่อยนี่ล่ะ
เจ้าบ้านโคกบ่บ่าว
จ้าง บ้านพูนภาคเซโนไปไกล จากเซโนไปบ้านค่อยนะ20 โล จากเชนูมาพี่อีกบัดนี้ใกล้เติบเนาะ
ทางบ้านนาแดง ทางไหน
บ้านนาชายนะทางแหวกนาชาย
นี่ผู้บ่าวได้นี่เด้อหาเมียให้เราแน่
ว่าโรคให้หาเมีย
เรากำลังเฮ็ดเฮือนนั่น
คันผู้สาวน่ะสิหาผัวอายุ
ปาดไม้อยู่หัน หันนั่นผู้บ่าว
บ่เห็นแล้วมุง เห็นแล้ว
เอ้า
คนหายโฆษณา
พุชนาได้บ่มีเมียบุ ให้หัก
เรากำลังเป็นผู้บ่าวทำน้อย
ให้เพิ่นหาเมียให้
เจอ
เราบ่มักให้โฆษณา
จับอ่ะ
ญาติเลยบ่
โอ้ฮ้อนอะไรเลย
โทรจะแม่เจ้าพี่ว่านะ
อะไรโทรหาที่บ่เห็น
พุ่นล่ะ
ไปเข้าไปแซะ
ปกติก็ต้องอันนั้นแล้วเนาะ ข่อยสิโทรมาบอกก่อนมื้อใดข่อยสิมานะแต่กับผัดบ่มีเบอร์ไม่ใช่
โอ้ยให้เพิ่นเว้านำแน่
พ่อเฒ่า เจ้าได้บ่เบอร์ไม่ใหญ่นะ
บ่
น้าแม่เมืองหุ่น
อ้าวแม่เมืองได้ แม่เมืองโทรมา
แม่เมืองหันอยู่นะ
ไม่เอาไปน้องนึกว่าจะตอบ เอาเบอร์ไม่ใหญ่ตอนให้นึกว่า
เอ๊ะแม่เมืองนอนเนี่ย
ว่าข่อยสิโทรมาบอกก่อนเด้
เออ
เออให้เอาเท่าเพียตามเท่า
ได้ยี่เตีย เตียตาม
เตี้ย
เพราะว่า
ให้อ้างน้ำดอก
สิโทรมาบอกให้แม่ใหญ่อยู่นำหั้นนะมื้อใดสิมาเฮ็ดนะ
โดยโดยโดย โดย นี่เปี้ย
ต้องมีเจ้าของเฮือนบ่ได้
เออ
เธอข่อยซื้อไก่มาให้ต้มสู่กินก็มี
ตองยี่ดอกตองที่เมืองที่ไหน
โอ้ยสาธุบ่าว
ข่อยเอาช่างมาข่อยต้องซื้อไก่มาต้มสู่เขากินเด้
โดยโดย
โอ้เป็ดเพิ่นก็หลายเพิ่
ช่าง
อ๋อ
นลาบด้วยแหละ
ลายนั้นนะเขาเอาไปแล้วมือนั่นก็ได้
มันหลายสาขาช่วยแล้วก็ได้
เขาลักบ่
เขาละ
แล้ว
คันลัก
ก็ไป
คันชื่อว่าลักก็มันน่าเกลียดเนาะบ่าวเขาเอาไปเลี้ยงซอย
เขาคอเขาคอ
เนาะนี่ในเช้านี่ว่าเอ้าเอ้าเอ้าเขาก็มาปล่อยเป็ดเขาจับแหลนขึ้นรถไปเลย
กลางคืนบ่
รถพุ่นไปเลย
โดยโดยโดย
อ๋อ
โอ้ยตัวนั้นให้เขาช้า
มันจะกินเนาะ
เจ้าก็ได้บุญ
ที่ได้ไหนคอยกับเป็ดอย่างตัวเดียววะ
ได้บุญแล้วเพิ่น เขาเอาของเจ้าไปกะ
มาซอยเรือเนาะ โดย แล้วก็สงกรานต์ปีกายนี่กับเป็ดภูบักใหญ่หนึ่ง
มันก็มีผู้มาให้เจ้าอีกนะ
คอยก็นอนอยู่หันได้เฮือนไผ่ได้ปีกายนี่บางเฮือนไผ่
อย่าเขา
เขามาเอาก็โต้เขากันได้รถมากันแหละจนตำมันรถง่วงจนหลุดออกจากคอก
เรื่องเขาเอายาเขาไม่ต้องห่วง
ช่องสามโตแล้วของคอยเขามาจอบเอาเบาเลย เลี้ยงใหญ่เลยเขามาเอา
มันบ่
โดย
นี่แหละคือเราหมดไป
ของไทยคือกันแหละก็เอาคือกัน
โอ้ยพอดีกับมันเรา
ว่าแต่ของเจ้า
มือดองในบ้านก็เอาของหัวหน้ากองร้อนครับเนาะ
ว่า
เอาหยัดใส่
ไว้เอาไปสู้อันเอ้ยไว้สู้ลูกกินเนาะไปลูกมาปิ้งไก่นะขาต้นนะปิ้งไก่ขาต้น
โดยโดยโดย โดย โดยโดยโดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเบาเลย
มือ เดี๋ยวเลยนบอยู่หัก ไปจะเจออายุสั่นย้อนแล้ว
อายุยาวยาวแล้วอายุนี่มันยังค่อนยืนแล้วเบาเลย
ไปผู้เป็นน้อยน้อง
ถือว่าดีใจ
ดีใจแล้วบ่
โอ้ยดี
ยังบ่ดีใจเดียวนึงแล้ว ครูยังบ่มีเดียว
โอ้ยอย่าไปเว้านะเลี้ยงลูกให้ใหญ่อะ
โดย
ใหญ่ก็อยากได้ครูแน่เราอ่ะ
หาไปได้ผมหายหรอก
พิการก็บ่ได้พิการเมิดออกเรา มีแต่ใส่หูใส่ตาซื่อๆ
แพทย์เป็นแห่งว่าไปทางไกลเนาะ
แพ้เด้เนาะ
อ้าว
เอาบัดนี้ สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
แต่บ่
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่กี้เจ้าเว้า
มาส่ง
บ่าวขอบคุณหลายเด้อสาวเด้อ
ค่ อยมาส่งไว้เพื่อมื้อหน้ารถย่านรถมันเต็มเด้เพื่อเขาแก้สังกะสีอย่างนั้น
โดยโดยโดย โดย โดย ฉันเจ้าก็เขียนเบอร์เจ้าใช้ท่านก่อนหมดแล้วเขาจะเอาเบอร์ไม่ใหญ่ยิงไปบ่าว
มันบอก
โดยโดย จะมันง่ายเนาะ
ก็ได้คือกัน
โดยเจ้าเขียนมิกรถมามิกมาเท่า
นี่
อ๋อ บางทีโทรมากก็สิฮับซ่าในเด้อแม่ใหญ่เด้อเพื่อแล้วสิงมหางเทื่อกัน
มีเบอร์ผู้ชาวแล้วจะจดเมียแน่ ให้เราโทร
กระดาษมา
เอาชาวฟอนบ่ ชาวฟอนเราเอาว่าชาวฟอนเนาะ
แพทย์เอาที่เอาเพื่อน
ชาวฟอนคนดัง
เพิ่นให้บ่เลี้ยวแล
อยากได้สาวพร
เอาให้แพทย์ตัวนี้
โอ้โห เอาแล้วเขามีเมียแล้วเนาะ เจ้าหันแล้ว
แพทย์ยา
สิยานยัง ข่อยแห้งมักแล้วคันข่อยบ่มีเมีย
ข่อยเพิ่นก็บ่เอาแล้วเป็นภาระของเพิ่น
โอ้ยบ่ได้ภาระแล้ว
หูบ่หนาขาบ่เชิง
โอ้มีเอาเลยเอาเลยเมียสิปาดคอ
รู้จักย่านคือกันเด้อเนาะ ว่าเพิ่นบ่จักย่านรู้จักย่านคือกัน
โอ้ เขานอนรับเขาหลับปาดคอเห็น ถ้าดูเมื่อนี่แค่นี้เขาถือผ้ามาตัวเฮือนหลุด เอาชีวิตเจ้าพือหันแล้วเจ้าสิตาย
เอามองเพออย่างเดี
ห้วย เจ้าพ้นฟ้าก็จำพ้นฟ้าให้เขาปาดคอตัวเอง
เจ้าไปเชื่องผ้าบัดสินอน
เชื่องใช้ ก็มีแผนเขาโอ้ยคอยจะพันอันนั้นอันนี้ เลย
เจ้าก็ไปเยื้อง
นะเขาเอาเงินปะเชียงไม่ในนมมันยังเขา
เจ้าไว้เด้อจังให้
โดย
โทรเด้อ
นี่เจ้าใจแฟนแล้วนะ
ไว้แล้วจะให้ลูกเจ้าโทร
โดยขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวเด้อให้ตลอดปลอดภัยเดินทางก็ได้
ว่าเบิดเจ็ดแผ่นนะ แทกเบิ่งเมื่อวาน เจ้าบ่อยู่ได้เมื่อวานนี่ข่อยมา
โดย
ตัวประเทศผู้เดียวข่อยนี่ให้แม่ใหญ่มากออกเด้อนั่นเด้อตัวมันเป็นเพียกเป็นหยังฮะ
เออโดยได้
เด้อข่อยบ่ได้รอดได้
โดย
เพียกรอดอยู่กับลาง
ข่อยนำบ่รอดแต่ตารางชิมข่อย คบก็คบชอไม้ข่อยบ่
รอดเพียกสิ้นนี่บ่ได้คันสิ้น อยู่น้ำก้นละหม่นอยู่เนาะ
เออ
เพิ่นว่าตารางชิมได้บ่าว
ตารางชิมแล้วข่อยเลาะคลำกับกบชอไม้ข่อยบ่กิน
แม่นบ่
เออ
กบไม้ก็ต้มกิน
เออกบเขาเฮ็ดแอดแอดนะโอ้ยเขากินบ่ได้
เจ้าก็ไปอยู่หั่นเนาะบ่เฒ่า เอาจะได้ก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อครับคนเด้อทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เด้อสาวเด้อบ่าวเด้อ
เลยอยู่ดีไม่แห้งคือกัน
หน้าบ่ละสิมาอีก
โดย
ยามอีก
ปลอดภัยถึงเรือนถึงชาติ
โดยไป
โอเค
โอเคพี่น้องเนาะ เบาลิไปซื้อไม้ กับผ้ากระแตะเนาะ เบิด5 ล้านกับ3 แสนพี่น้องเนาะเบิดหันทั้งไม้มัดไม้หยัง5 ล้านกับ3 แสน แล้วก็ซื้อปิ้งไก่เพราะ40,000 ให้เรา พี่น้องเนาะ5 ล้านกับ3 แสนก็ ยังสังกะสีกับตะปูได้บาทนี่ ยังบ่ได้นะพี่น้อง เนาะ เงินก็เท่าไหร่บาทพี่น้องเนาะ21 ล้านเงินน่ะ เงินน่ะ 21 ล้าน 21 ล้านเท่าไหร่ 4 แสนเนาะพี่น้อง ของแนวเงิน 1,000 เหรียญเด้พี่น้อง เงิน 1,000 เหรียญ เบิด 5 ล้าน 3 แล้ว แล้วจะสรุปว่าเบิดเท่าใดเท่าใดพี่น้องเนาะ บาดนี้เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับเบาลี่ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่นิดกับพ่อวงหลายๆ เด้อ ที่ให้เบาลี่เป็นสะพานบุญให้กับสาวน้ำ แล้วก็กับอ้ายกับน้องเบิดทุกผู้ทุกคน เพิ่นให้โอกาสเฮา เฮาก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย